เอาละครับกลับมาอยู่กันต่อในช่วงสีสันวาไรตี้นะครับวันนี้ใครเปิดมาเจอเรา3คนฝากกดไลค์กดแชร์ส่งต่อสีสันส่งต่อรอยยิ้มกันวันนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับน้องยุ้ย
สวัสดีพี่ต๊อบค่ะสวัสดีน้องพรีนค่ะ
สวัสดีค่ะ
และสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้มากับฝนค่ะ เพราะว่าทั่วประเทศไทยนะคะ 66 จังหวัด ฝนตกกันทั่วประเทศเลยค่ะนะทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะ ตก 40% ของพื้นที่นะคะ กรุงเทพมหานครตก 30% ของพื้นที่หนักหน่อยคือภาคอีสาน 60% ของพื้นที่ แล้วก็ต้องระวังลูกเห็บตกด้วยแต่อุณหภูมิสูงสุดถึงฝนจะตกขนาดนี้
ครับ
40 องศาเซลเซียส
เป็นน้ำร้อนเหรอที่ตกลงมาเนี่ยเป็นน้ำร้อนใช่ไหมที่ตกลงมา
ใช่เป็นน้ำร้อน เพราะว่าเป็นยังต้องพี่ต้องรับอันนี้ด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นบริการเสริม
หรอ
ค่ะ
บริการเสริมก็คืออากาศร้อนแล้วก็คือรับน้ำร้อนแถมไปด้วยน้ำอุ่น
หรอ
เป็นโปรแกรมน้ำอุ่น ซึ่งน้ำอุ่นเนี้ยพี่ไม่สามารถที่จะเอามาใช้หน้าหนาวได้นะ
มันจะเย็นไหมเนี่ย
เราไม่สามารถ
ค่ะ อืม
ใช้ได้เป็นโปรโมชั่นรับช่วงฤดูร้อนนี้เท่านั้น
ค่ะโป
หรอแ
นะ
รโมชั่นพิเศษช่วงนี้เท่านั้น
ต่มันจะเย็นขึ้นใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
มันจะเย็นขึ้นใช่ไหม
เย็นเย็นลงเดี๋ยวอากาศเย็นลงเดี๋ยวอากาศ
ค่ะ
เอาเย็นลงใช่ไหม
เย็นลงใช่ค่ะ
โอเค
ช่วงนี้แหละกำลังมาเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยฝนจะตกประมาณ
ค่ะ
4-7 พฤษภาคมนี่ถือว่ามา
ค่ะ
late นะ
ค่ะ
มา late นะมาวันนี้นะคะมาวันนี้วันแรกเลยมาวันที่
อืม
ครับ
7นะคะก็น่าจะไปตลอดจนถึงสุดสัปดาห์นี้
อืม
ก็มาให้เป็นเวลา
นั่นเอง
ค่ะ
นะครับถ้าจะเจรจาได้
เดี๋ยวพี่เคลียร์ก่อนเวลาไหนเคลียร์ก่อน
ไม่ก็เดี๋ยวแต่อย่างช่วงนี้อะทุกคนถึงออฟฟิศกันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าเดินทางถึงที่ทำงานกันเรียบร้อยแล้ว
แล้วค่อยตก
อ่า
เราค่อยตกร้อนๆตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เที่ยงบ่ายๆช่วงที่ร้อน
มีไหม โทรหาพระพิรุณแป๊บหนึ่ง
ได้ไหม
แจ้งข่าว
ขอคุยหน่อย
รับสิทธิ์ดิวก่อน
ท่านคะ
ต้องการอะไร
ค่ะ
ค่ะ
หรืออยากให้เราช่วยตรงไหนลองบอกกันหน่อย
ค่ะ ในบางพื้นที่เขาบอกว่าอยากตกมากๆเลย อยากเก็บน้ำให้ใช้วิธีเอาโอ่งออกมาล้าง แล้วฝนตก
แล้ว
อ๋อ
แน่นอนเขาว่าอย่างนั้น
ไม่แต่น้ำอ๋อเป็นวิธีแก้เคล็ดเหรอ
ค่ะ อ่า
แต่จริงๆพี่มีวิธีเรียกฝนที่เหมาะกับคนกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
ล้างรถ เพราะคุณผู้ชมคะชมัยพรเนี่ยเพิ่งล้างรถเลยคุณผู้ชม
<laughs>
สม
แล้ว
ตกเลย
ตกเลย
น้ำหน้าเลย
อ้าวพี่ไม่
ผมบอกอ่ะก็คุณก็ดูข่าวอยู่ทุกวันว่าเขาเตือนอยู่ว่า6
สงสารเหรอ
ถึง 7ฝนมันจะตก
มันเป็นโอกาสพอดีรถไปต่างจังหวัดมาก็เลยได้โอกาสล้างรถหน่อยไง
อืม นะ
เอาไปเริ่มต้นกันก่อนพาไปดูชุมชนต้นแบบนะคะที่วัดท่าขนุนจังหวัดกาญจนบุรีวัดนี้ยุ้ยเคยไปตักบาตรเทโวด้วยนะคะซึ่งถือว่าดีมากๆบรรยากาศนะคะแล้วก็ที่นี่นะเขาก็ได้รับนะคะการแต่งตั้งจากกระทรวงวัฒนธรรมให้เปิดชุมชนคุณธรรมวัดท่าขนุนจังหวัดกาญจนบุรีให้เป็น1 ใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบค่ะ พิธีเปิดสุดยอดชุมชนต้นแบบนะคะเที่ยวชุมชนยนต์วิถีชุมชนคุณธรรมวัดท่าขนุนค่ะโดยมีนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีและรองเจ้าคณะอำเภอทองผาภูมิเจ้าอาวาสวัดท่าขนุนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและชาวชุมชนคุณธรรมวัดท่าขนุนเข้าร่วมงานณตลาดริมแควเมืองท่าขนุนตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ชุมชนคุณธรรมวัดท่าขนุนก็จะเป็น 1ใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปี
ได้ประสานเพื่อขอใช้สถานที่ให้เป็น ศูนย์รวมของ
2566 ครับซึ่งมีศักยภาพและความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในทุกมิติมีผู้นำพลังบวรนะครับและเครือข่ายที่เข้มแข็งชาวบ้านในชุมชนมีความสุขมีความรักสามัคคีมีการสืบสานรักษาและต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นและเป็นอีกหมุดหมายหนึ่งนะครับของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติโดยชุมชนแห่งนี้ครับเคยเป็นที่ตั้งของค่ายทหารญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 และก็มีกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลายครับอย่างเช่นทั้งกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงกลุ่มชาติพันธุ์มอญกลุ่มชาติพันธุ์ม้งพม่าเย้าลีซอมีภาษาและการแต่งกายที่เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยครับ
ทั้งนี้กระทรวงวัฒนธรรมขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมภายใต้โครงการเที่ยวชุมชนยนต์วิถีนำอัตลักษณ์วิถีชีวิตวัฒนธรรมและประเพณีของชุมชนมานำเสนอให้คนไทยและชาวต่างชาติได้ชมและเรียนรู้โดยคัดเลือกชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวรที่มีศักยภาพและความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในทุกมิติของจังหวัดเพื่อรับรางวัล10 สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีค่ะ
โดยทั้งหมดนี้ก็เป็นการสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลค่ะในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของไทยสู่นานาชาติ โดยนำทุนวัฒนธรรมของชุมชนมาพัฒนาต่อยอด สร้างสรรค์สินค้าแล้วก็บริการที่เชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยววิถีชุมชน สร้างงานแล้วก็สร้างรายได้ให้แก่ประชาชนและชุมชน ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจประเทศอีกด้วยนะคะ คือใครจะไปที่นี่ต้องตั้งใจไปหน่อยนะคะเพราะว่าอยู่ในแหล่งของชุมชนที่เป็นลักษณะของธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็มีความเป็นชนเผ่าสูงมากคือถ้าเกิดใครไปที่วัดท่าขนุนนะคะคุณผู้ชมคือมันเป็นการรวมกันของคนหลายชนเผ่าด้วยกันในขณะที่มีศาสนาพุทธนะคะอยู่ในรายล้อมบริเวณนั้น
ครับ ครับ
แต่ว่าคนในชุมชนเขายังสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขก็ไปปีละครั้งดีมากเลยค่ะ
นะ
ค่ะ
วัดท่าขนุนกาญจนบุรีเมื่อวานเนี่ยแม่ผมอยู่กาญจนบุรีโทรมาบอกว่าที่นั่นฝนพายุเข้า
ที่นี่ ค่ะ อ๋อ
โอ้เป็นยังไงกันบ้างพี่น้องชาวกาญจนบุรี
พายุฤดูร้อนนะ
พายุฤดูร้อนนะครับบอกโอ้โหลมมาแรงทีเดียวนะครับอ่ะช่วงนี้ก็ต้องดูแลระมัดระวังกันหน่อยนะครับเอาไปกันที่หนึ่งเรื่องถัดมา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงของบางอย่างเนี่ยที่เกิดสมมุติว่าเราอยากจะซื้ออยากจะกินบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องเดินทางไปซื้อต่างประเทศบางอย่างก็ไม่รู้เลยว่าถ้าจะเป็นของชิ้นนี้จะต้องซื้อรุ่นไหนยี่ห้อไหนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะนะคะมาที่นี่เลยนะคะชวนไปกันเที่ยวงานมหกรรมสินค้านานาชาตินะคะเพื่อการกุศลแห่งปีค่ะกับงานออกร้านคณะภริยาทูตนะคะครั้งที่57ผนึกกำลังกับสถานทูต57ประเทศทั่วโลกค่ะงานนี้ต้องบอกว่าช็อปสนุกสุขใจได้กุศลแน่นอนค่ะ การจัดงานในครั้งนี้เป็นกิจกรรมหารายได้ที่สภากาชาดไทยร่วมกับคณะภริยาทูตจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี 2510 เป็นต้นมาค่ะเพื่อส่งเสริมและสร้างสัมพันธภาพที่ดีให้เกิดขึ้นระหว่างสภากาชาดไทยคณะทูตานุทูตนะคะ ภริยาทูตสถานกงสุลต่างๆภายหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อหารายได้โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยเพื่อนำไปใช้ในงานภารกิจการบรรเทาทุกข์บำรุงบำบัดโรคกำจัดภัยแก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสและผู้ประสบภัยต่างๆค่ะ
โดยภายในงานครับก็จะมีทั้งสินค้าพื้นเมืองจากประเทศต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์จากทั่วทุกมุมโลกครับก็เอามารวมกันไว้ในงานนี้งานเดียวในราคาสุดพิเศษครับอย่างพวกอาหารสินค้าอุปโภคบริโภคเสื้อผ้าเครื่องประดับของตกแต่งบ้านและอื่นๆอีกเยอะเลยครับเพื่อให้ผู้ที่ได้สนใจนั้นเข้ามาเลือกซื้อเลือกชมกันครับ
คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ อยากจะไปเลือกซื้อชมสินค้าดีๆ ที่รวมมาจากทั่วโลกมารวมไว้ที่เดียวแบบนี้ มาได้เลยนะคะ ที่พารากอนฮอลล์ชั้น 5 สยามพารากอนนะคะ ตั้งแต่ 17-19 พฤษภาคมนี้ พี่ต๊อบเคยไป
เคยไป
ค่ะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างพี่
โอ้ยคนเยอะนะแล้วก็บางอย่างเนี่ยคือด้วยความที่บางทีเราซื้อของบางอย่างเราก็จะเจอแต่ยี่ห้อเดิมๆใช่ไหมแต่
ค่ะ
ค่ะ
พอไปในงานเนี่ยมันจะมีของมากมายหลากหลายเลยแล้วไม่ได้ของราคาแพงนะบางชิ้นเนี่ยมันอาจจะมีราคาที่สูงกว่าเดิมนิดหน่อยเพราะมันก็
อืม
ค่ะ
เป็นสินค้านำเข้าแต่มันจะเปิดโลกมากเลยอย่างบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยบาปีก่อนเนี่ยที่พี่ได้มาพี่ได้เป็นภาพวาดจากอียิปต์
อืม
โอ
ค่ะ
ราคาไม่แพงเลยนะแต่วาดแบบเหมือนของแบบที่เขาวาดจากฝาผนังของพีระมิดเลยอ่ะเออ
้
อืมโอ้
คือไม่ต้องไปถึงอียิปต์
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปถึงอียิปต์แต่ว่าคือเขาเป็นงานจากของเขาจริงๆนะเป็นงานจากของที่นั่นเองจริง
ค่ะ ซึ่งก็เป็นงานฝีมือภาพวาดที่สมัยนี้นะคุณผู้ชมภาพวาดเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีแล้ว
ๆเออ
ส่วนใหญ่จะใช้เป็นลักษณะการปริ้น
ใช่จะปริ้น อืม
ค่ะ
ปริ้นมาจาก Pinterest ก็ว่าไปแล้วก็เอามาปริ้นติด
ใช่
อันนี้ไม่ต้องอันนี้ฝีมือดีเลย
ตอนนี้คือตอนแรกไปดูแบบสงสัยก็เป็นแค่ภาพพิมพ์เอามาขายหรือเปล่าคนขายนี่ก็เป็นคนมาจากที่ท้องถิ่นนั้นเลยนะส่วนมากเนี่ยใช่ครับก็จะเป็นหลายๆท่านนะอย่างที่มีพวกชีสพวกอะไรอย่างเงี้ยช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นเจ้าตำรับเนี่ยเขามาขายเลยแล้วก็ไปคุยเลยนะได้ความรู้ด้วยคือนอก
อ๋อ ค่ะ อืม
ค่ะ
เหนือจากของที่เราได้แล้วเนี่ยเราคุยอย่างอื่นมิติอื่นได้อย่างภาพที่พี่ได้มาเนี่ยพี่ก็ถามว่าอันนี้เป็นแบบปริ้นหรอหรือ
อ่า
ค่ะ
ว่าปริ้นแบบออกมาจากไหนบอก no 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 handmade handmade
อ๋อ
เออเป็นงานทำเอง
เออ ไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษมากส่วนมากใช้ภาษากาย
ค่ะ ค่ะ
ชี้ชี้
ค่ะ
อืม
how much how much discount discount อย่าง
เออ อ่
ค่ะ
เงี้ยเออ
า
ซึ่งของ
เดี๋ยวนะ discuss ก็คือขอส่วนลดด้วย
discount ใช่
ลงหน่อยได้ ไหม
can you give me a best price discount can you give me a ไม่มือจริงๆคุยไม่รู้เรื่องจนเขาแบบเออเอาไปเถอะเอาไปเถอะอย่างเงี้ย
เออ
เอาจริงๆหลายสินค้าที่เอามาขายก็เรียกว่าน่าสนใจนะคะเพราะว่าพอมาจากสถานทูตผ่านการคัดกรองมาแล้ว
อ่า ใช่ คือเลือกมาแล้ว
ไม่ใช่ของที่มาหลอกขายนะแล้วก็
อืม ใช
อืม
เป็นของที่
่
original มาจากต้นตำรับจริงๆอย่าง
ค่ะ
ครับ
ทีมเวลาไปงานทำนองนี้ค่ะจะชอบแบบเช่น ผ้าเย็บแล้วเขาก็จะเย็บเป็นลายดอกไม้หรือลายอะไรประจำท้องถิ่น
เออมี ครับ
มันก็บ่งบอกที่มาเป็นเอกลักษณ์ได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ แล้วที่
อืม
ค่ะ
สำคัญรายได้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็จะถูกนำไปร่วมกันสมทบทุนกับสภากาชาดไทยอีกด้วยค่ะ
17 ถึง19 พฤษภานะครับชั้น
ค่ะ
อืม
5 สยามพารากอนนะครับเอาไปกันได้เลยนะครับ
ค่ะ
อีกพื้นที่หนึ่งที่น่าสนใจนะคะเบตงเริ่มแล้วค่ะคุณผู้ชมกับงาน Amazean Jungle Thailand by UTMB 2024 นะคะ ปล่อยตัวนักวิ่งจาก 48 ประเทศทั่วโลกค่ะ เก็บแต้มระยะกว่า 100 ไมล์หรือว่า 140 กิโลเมตรนะคะ งานนี้เนี่ยมีหลายคนเข้าร่วมค่ะ ทั้งคนในพื้นที่เองนะคะ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยค่ะ
เจ้าตัวนี้อีกแล้ว
สนุกสนานนะคะ active กันนะคะสำหรับ Amazean Jungle Thailand by UTMB 2024 ระยะทาง 140 กิโลเมตร จากจุดสตาร์ทอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ค่ะ ฝั่งหอนาฬิกาเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ ท่ามกลางประชาชนที่ส่งเสียงเชียร์นักกีฬาดังกึกก้องตลอดเส้นทางของนักวิ่ง จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตชด.ทหารฝ่ายปกครองคอยดูแลรักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับผู้เข้าร่วมแข่งขัน โดยมีทีมแพทย์พยาบาลกู้ภัยอยู่ตามจุดต่างๆ คอยให้ความช่วยเหลือผู้เข้าร่วมแข่งขันหากว่ามีการได้รับบาดเจ็บจากการร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
สำหรับการจัดการแข่งขัน Amazean Jungle Thailand by UTMB 2024 นั้นเนี่ยก็มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 3,480 คนจาก 48 ประเทศทั่วโลกครับ ก็แบ่งเป็นคนต่างชาติ 28% อย่างเช่นมาเลเซีย 15% จีน 4% ญี่ปุ่น 1% และคนไทย 72% โดยคาดว่าก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้กว่า 300 ล้านบาทครับจุดปล่อยตัวอยู่ที่อุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ครับซึ่งอยู่กลางเมืองเบตงกันเลยก็อย่างภาพที่เห็นเลยนะครับคนแน่นมากครับ
แล้วก็การวิ่งในครั้งนี้นะคะ ผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันจะวิ่งผ่านสถานที่สำคัญสำคัญ เช่นเทือกเขาสันกลาคีรี จุดชมวิวทะเลหมอกจารกงาค่ะ จุดชมวิวทะเลหมอกนะคะ ที่คุณลุงศิริปัตน์แล้วก็ที่อุโมงค์ปิยมิตรเป็นต้นค่ะ นอกจากนั้นยังมีการแบ่งเส้นทางการวิ่งออกเป็น 5 ระยะด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วย 1 ระยะทาง 140 กิโลเมตร 2 ระยะทาง 100 กิโลเมตร 3 ระยะทาง 50 กิโลเมตร 4 ระยะทาง 25 กิโลเมตร และ 5 ระยะทาง 10 กิโลเมตรค่ะ
ถือเป็นสิ่งที่น่ายินดีที่นักท่องเที่ยวต่างชาติชื่นชมความสวยงามของเมืองเบตงค่ะ พร้อมยกระดับการจัดการแข่งขันให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นทำให้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันและผู้ติดตามมั่นใจ ประทับใจในการเดินทางมาร่วมแข่งขันนะคะ และที่สำคัญดึงดูดให้นักวิ่งเทรลทั่วโลกกลับมาเยือนบ้านเราเนี่ยเมืองเบตงจังหวัดยะลาในทุกๆปีเลยค่ะ
ใช่แล้วครับก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเป็นจำนวนมากในมิติของการท่องเที่ยวแล้วก็กีฬาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้ชาวโลกนั้นรู้จักแล้วก็อยากจะมาเที่ยวที่เบตงแล้วก็ที่ไทยมากขึ้นวันนี้เช็คอากาศนะครับคุณภาพอากาศที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาอยู่ที่60 US AQI
ค่ะ
ค่ะ
กลางๆ
กลางๆแต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดตอนเช้าๆที่ปล่อยตัวเนี่ยจะช่วงกลางคืนเนี่ยนะคะอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียสค่ะ
ชื้นๆหน่อย
ค่อนข้างเย็นนะคะ
ใช่ค่อนข้างเย็นแต่ถ้าเกิดว่าช่วงกลางวันก็สูงสุดอยู่ที่ 33 องศาเซลเซียสค่ะ
กบนี้
แต่ชุดกบเมื่อกี้ขโมยซีนนิดนึงนะคะ
มันฮิตมากเลยนะเห็นไปทุกงานจะต้องมี
ค่ะ
อยากเห็นคุณชมัยพรใส่
อะไรนะคะเรียกดิฉันว่าอะไรนะคะอีกที
อยากเห็น ชมัยพร
โอเคอยากเห็นดิฉันใส่ชุดมัสคอตแล้วเต้นเฮ้ยมันยากนะใส่
แล้วเต้น
ค่ะ
ชุดมัสคอตแล้วเต้นเนี่ยต้องชื่นชมหลายๆคนนะแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมไปอย่างบางงานที่เป็นลักษณะงานแฟร์อย่างงานมหกรรมการเงินแบบนี้โอ้โหมัสคอตแต่ละค่ายเนี่ยเขาบอกว่าถึงขนาดต้องมีการซื้อตัวกันนะ
ค่ะเพราะ
เพราะแต่ละคนคือใส่ชุดมันหนักเราต้องเต้นเก่ง
ใช้ power
ค่ะ
ด้วย
บางแบรนด์เนี่ยนะเต้นจนเป็นไวรัลแล้วก็ทำเหมือนเป็นการตลาดของแบรนด์นั้นไป
ค่ะ
ความบังเอิญนะ
ด้วยในตัว
ค่ะ
บังเอิญปังนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะนะคะเอาไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีกว่าค่ะเพิ่งเปิดรับสมัครเมื่อวานที่ผ่านมานะคะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะกับโครงการเล่นสนุกกับภาษาจีนกันเถอะค่ะที่จัดตั้งโดยมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะร่วมกับมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ฮะ
โครงการเล่นสนุกกับภาษาจีนกันเถอะค่ะเข้าสู่รุ่นที่ 3 แล้วนะคะเกิดขึ้นจากการเห็นความสำคัญในการสร้างโอกาสและการเรียนรู้ภาษาจีนตั้งแต่เยาว์วัยของประธานมูลนิธิป่อเต็กตึงค่ะดร.วิเชียรเตชะไพบูลย์ที่มุ่งหวังในการพัฒนาสร้างทักษะการส่งเสริมพัฒนาการภาษาตลอดจนเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเรียนภาษาจีนในระดับสูงซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศไทยค่ะ
การเรียนการสอนจะเน้นภาษาจีนที่ใช้ในชีวิตประจำวันภายใต้แนวคิดสนุกเล่นสนุกเรียนค่ะน้องๆนะคะที่ได้ร่วมกิจกรรมแล้วผู้ปกครองยังได้เข้าคอร์สเรียนภาษาจีนในชีวิตประจำวันแบบง่ายๆด้วยเช่นกันและที่สำคัญสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายโดยจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 19 พฤษภาคมนี้ประกาศผลวันที่ 27 พฤษภาคมทาง Facebook หัวเฉียวแพทย์แผนจีนกรุงเทพค่ะ
ก็จะคัดเลือกจากน้องๆที่มีคุณสมบัติดังนี้ครับคุณผู้ชมครับ1ครับต้องมีอายุตั้งแต่6ถึง10 ปีอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครครับ2ครับผู้ปกครองสนใจเรียนรู้ภาษาจีนในช่วงที่รอน้องๆระหว่างทำกิจกรรม3ครับผู้ปกครองและเด็กมีความพร้อมที่จะร่วมกิจกรรมครบตลอดทั้ง4สัปดาห์ก็คือวันเสาร์ที่8เสาร์ที่15เสาร์ที่22และเสาร์ที่29มิถุนายน2567ครับโดยการเรียนการสอนก็จะจัดที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติวิทยาเขตยศเสครับทุกวันเสาร์ตลอดเดือนมิถุนายนนี้และน้องที่เรียนครบทั้ง4สัปดาห์ก็จะได้ใบประกาศนียบัตรจากโครงการนี้อีกด้วยนะ
เขาเปิดรับสมัครทุกครั้งอยากจะเรียนทุกครั้งติดที่เรื่องเกณฑ์อายุนะคะขอ 6-10 ปี
ก็มีลูกดี
อุ๊ยอันนี้ยากกันละเราต้องบวกไปอีกกี่ปีแล้วส่งหลานไปเรียนก่อน <laughs> ส่งหลานไปเรียนพอจะได้อยู่ค่ะผู้ปกครองที่สนใจนะคะเราขึ้น QR code ให้แล้วสามารถสมัครผ่าน QR code ที่อยู่ด้านล่างหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะได้เลยที่หมายเลข 02 223 1111 ต่อ 626 หรือ 627 7 ในวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาทำการ
ครับ
8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีหรือทาง Facebook หัวเฉียวแพทย์แผนจีนกรุงเทพกิจกรรมนี้ก็จะรับน้องๆเพียง 50 คนเท่านั้นซึ่งทุกครั้งที่เปิดรับสมัคร
เต็ม
เต็มเร็วมากนะคะ
เต็มเร็วมากแต่ผมไม่ซีเรียสนะผมอายุเกินเราอายุเกินใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
เรามีเพื่อนไงคุณเชอสารเขาพูดภาษาจีนได้
อ๋อใช่เชอสารศรีสัจจังเขาไป
อา
ไปลงที่เพื่อนอีกแล้ว
เรียน ลงพี่เพื่อนอีกแล้วนะ
เดี๋ยวให้คุณเชอสารสอนภาษาจีนเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คือเตรียมตัวไปเที่ยวจีนนะ
อืม
แล้วเนี่ยจะออกตั๋วเครื่องบินให้เพื่อนด้วย
ค่ะ
เพราะว่าให้เพื่อนไปเป็นล่ามให้
อ๋อนี่ไงไอเราก็นึกว่าเป็นคนดีว่าจะ spoil เพื่อนอ๋อเปล่ามันมีวาระ
ค่ะ
ใช่
ซ่อนเร้นอยู่อืม
คือถ้าจองตั๋วเนี่ยวันก่อนเราคุยเรื่องประเด็นตั๋วเครื่องบินกับพี่วิทย์ใช่ไหมน้องพิมพ์จำได้ใช่ไหมเรื่องค่าตั๋วเนี่ยคือจะจองล่วงหน้าเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะจองเชอสารด้วย
ค่ะ
ค่ะจองตั๋วล่วง
นะ
คือ
จองตั๋วล่วงหน้าเลย
หน้าเช่นเดียวกัน
คุณจองเขาเป็นไกด์
ใช่ไปแปลให้เฉย
เป็นวุ้นแปลภาษา
แปลแล้วเขาเก่งคือถ้ามีเชื้อสารไปนะทุกอย่างง่ายไปหมดคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
ค่ะ
เราแค่หายใจ แล้วก็กินอาหารอ่ะนอกนั้นเขาจะจัดแจงให้เครื่องบินไฟนี้ติดขัดอะไรเดินทางไปทางไหนซอกซอยเดินทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ อ๋อ อ๋อ เออ ค่ะ จริงนะคุณผู้ชมเวลา flight delay อ่ะคือสามารถถามได้เลยอ่ะแบบเอ๊ะทำไม
ค่ะ
จริง
flight ยังไม่ออกแล้วก็บอกว่าเธอเครื่องนี้เขามาจากสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยเธอสารก็จะบอก
บางทีดูตั๋วเครื่องบินแล้วราคามันผิดปกติอ่ะ
ค่ะ
ส่งไปให้ดูป้างเอาตั๋วเครื่องนี้ดีไหมสักแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันทำแม่งแป๊บ
เช็คก่อน
เช็คมาปุ๊บโอ้น่ากลัวมากเลยนะ
ค่ะ
ใช่
จริงๆคุณเชษสารเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเช็คได้เลยบอกว่าเอ๊ะปกติ flight นี้ไม่มีบินระวังนะ flight นี้มันโดนยกเลิกไปแล้วหรือเปล่าแต่ยังไม่ออกจากระบบนี่แบบนี้เลย
ก็เลยงงว่าตอนนี้ทำงานที่ไทยพีหรือว่าทำที่ทอทอ
ค่ะ
อ่า
มันเป็น passion
เออ
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจการบินและสายการบินต่างๆทั่วโลก
เขา นี่มัน
เออ
จริงๆ
ทำให้
เก่ง
ค่ะ
เห็นไงคนเราพอ
เก่งเขาเก่ง
อืม
มีแรงดึงดูดในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะเรามักจะเป็นสารตั้งต้นที่ดีในการทำสิ่งต่างๆ
ค่ะ อ่า อืม เราก็สามารถต่อยอดได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาหรือว่าองค์ความรู้รอบตัวนะคะไปดูอีกเรื่องนึงค่ะในช่วงพอดีพอเพียงนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูสวนปลูกผักไฮโดรโปนิกที่จังหวัดนครปฐมนะคะของเกษตรกรคุณเจ้าของฟาร์มนะคะคุณสุวรรณมังน้อยค่ะเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอาชีพเดิมของเขานะคะก็คือการทำอิฐมอนแดงขายแต่อิฐมอนแดงค่ะคุณผู้ชมก็ต้องมีเรื่องของการเผาเรื่องของการทำให้อิฐมันแข็งแรงใช่ไหมคะก็เลยเกิดควันไฟและอาจจะไปกระทบต่อเพื่อนบ้านได้ค่ะเขาก็เลยเปลี่ยนวิถีดีกว่านะคะมาปลูกผักไฮโดรโปนิกแทนเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงพอดีพอเพียงค่ะ
ครับ อ่า
สวัสดีค่ะสุวรรณมังน้อยค่ะปัจจุบันนะคะทำผักไฮโดรโปนิกนะคะเดิมมันเป็นพื้นที่ที่เราทำอิฐมอญแดงนะคะแต่ว่าพอเราทำไปอิฐมอญแดงมันมีมลพิษนะคะเพราะในการเผามันจะมีฟันไฟเราก็เลยเปลี่ยนจากตรงนั้นมาทำผักตัวนี้เพราะผักตัวนี้มันจะไม่มีสารพิษพื้นที่ตรงนี้ที่เราทำเกษตรกรนะคะมีพื้นที่อยู่ประมาณ3 ไร่ 2 งานค่ะจากการผลิตผักก็อยู่ที่ประมาณ3 ไร่เป็นที่พักอาศัยอยู่ประมาณ2 งานค่ะ ปัจจุบันเราทำอาชีพเกษตรกรตัวนี้มาประมาณ6 ปีค่ะจุดเปลี่ยนของเราก็คือจากตัวเรานี่แหละค่ะเราอยากทานผักที่ไม่ต้องฉีดยาเราก็เลยลองคิดค้นดูว่าผัก2 ตัวนี้มันเป็นผักที่มียางนิดหน่อยแมลงจะไม่ชอบกินนะคะ เพราะฉะนั้นแมลงมันไม่รบกวนเราก็ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องฉีดสารพิษเราบริโภคเข้าไปก็เพื่อสุขภาพของเราแล้วพอเรานำไปจำหน่ายประชาชนก็ได้รับสิ่งที่ดีๆนะคะจากผักที่เรานำไปจำหน่ายไม่มีตัวยาที่จะฉีดสารพิษอะไรเข้าไปเลยค่ะ เราว่าผัก2 ชนิดนี้ดูแลง่ายค่ะที่ดูแลง่ายก็คือไม่ต้องฉีดยานั่นแหละค่ะไม่ต้องฉีดสารพิษในสวนของเรานะคะในการดูแลผัก2 ตัวนี้นะคะช่วงเช้าๆเราก็จะเดินดูนะคะเดินดูว่ามันมีแมลงมารบกวนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอย่างเช่นมันอาจจะมีหนอนมารบกวนแต่พอเราเจอจุดปุ๊บเราก็จะเด็ดออกเอาไปทำลายนะคะแล้วช่วงสายๆหรือแดดร้อนอะไรเงี้ยเราก็จะปล่อยหมอกดูแลนะคะปิดแสลมปิดอะไรเพราะว่าผักตัวนี้ชอบแสงแดดแต่ไม่ชอบความร้อนค่ะ ทางแปลงเรานะคะทั้งสวนเราก็จะเก็บช่วงประมาณ4 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงเช้า6 โมงเช้าถึง7 โมงเช้าค่ะเพราะว่าถ้าเก็บแดดร้อนรู้สึกว่าผักตัวนี้มันจะปล่อยยางออกมามันก็จะเกิดอาการขมนิดๆค่ะแต่ถ้าเก็บช่วงเย็นมันจะไม่ขมค่ะ เราไม่ได้เรียนเกษตรนะคะแต่เราใจเรารักเราอยากบริโภคผักตัวนี้ที่มันไม่มีสารพิษเราก็เลยคิดค้นทดลองแล้วก็ไปเข้าคอร์สที่เขาให้ความรู้ในผักตัวนี้แล้วก็มาคิดค้นดูปฏิบัติดู ในความภาคภูมิใจของเรานะคะในการที่ปลูกผักตัวนี้ความภาคภูมิใจของเราที่เราได้บริโภคผักตัวนี้เข้าไปที่ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องพ่นสารพิษอะไรแล้วเรานำไปจำหน่ายทำให้ประชาชนได้รับสิ่งดีๆนะคะก็คือบริโภคผัก2 ตัวนี้ที่ไม่ต้องฉีดยาค่ะ
อาชีพเกษตรกรนั้นก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับถ้าเกิดเราทำด้วยความเรียกว่ารอบคอบวางแผนนะครับมันก็จะมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนเลยครับแต่อีกหนึ่งสิ่งที่จะเสริมเติมเข้ามาทำให้เรามีความสุขระหว่างที่เราปลูกผักก็คือเรื่องของรอยยิ้มจากลูกค้าของเราที่ได้รับประทานนะครับผลผลิตของเราด้วยความสะอาดแล้วก็รอยยิ้มพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าผู้เกษตรกรเนี่ยเขาก็ชื่นใจมีกำลังใจทำต่อนะ
ค่ะ ใช่ แต่ทั้งหมดมันเป็นเรื่องของปลายทางเนาะจริงๆแล้วการต่อสู้อุปสรรคระหว่างทางบางทีเรามักจะเห็นข้อเท็จจริงอย่างเกษตรกรบางทีบอกว่าปลูกแล้วบางทีไม่ขึ้นเลยลงทุนไปปี2ปียังไม่เห็นเงินยังไม่เห็นรายได้หรือแม้กระทั่งปลูกผักงามๆแต่ไม่รู้ว่าจะเอาตลาดไปลงตรงไหนมันต้องใช้องค์ประกอบหลายอย่างที่รวมๆกันด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ พี่ต๊อบจะกินไหมคะผักสวยงามแบบนี้
พี่
วันก่อนพี่ก็กินนะแต่
ค่ะ
โอ้โห
ร่างกายของพี่น่าจะงงมากหรือว่าเขาไม่กินผักกันกลางคืนไม่รู้คืออย่างนี้ฮะคุณผู้ชมวันก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากกินผักขึ้นมาอยู่ก็รู้สึกว่ากลัวจะตาย
ค่ะ
ก็เลยไปสั่งผักสลัดมาเป็นสลัดอกไก่เป็นอกไก่หมักกับอัลมอนด์ย่างอัลมอนด์
ค่ะ อ่า
คือเป็นอาหารคลีนเลย
น่าอร่อยมาก
เป็นอาหารคลีนเลยใช่แล้วก็เป็นผักพวกผักแคลผักอะไรเงี้ย
ใช
ค่ะ
mix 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 กันกินประมาณ 2 ทุ่ม
่ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมา
ถ่ายรูปให้ดู
พี่อะตกใจพี่พยายามดูหัวไลน์ว่าถูกคนหรือเปล่าเนี่ยที่ส่งมาหา
แล้วก็พิมพ์ไปถามในกรุ๊ปนะ
ค่ะ
แก มันมีวิธีไหนที่ทำให้เจริญอาหารมั่งนะ เพื่อนก็ถามว่าทำไมอ่ะเราก็ถ่ายรูปผักเนี่ยส่ง่ไปเรารู้สึกหิวแต่ไม่อยากเจริญอาหารหรอกนะ
ใช ค่ะ
อ่า
ก็ลองกินไปกินเช้าตื่นมาท้องอืดผักเขาไม่กินกลางคืนใช่ไหม
ค่ะ
จริงๆแล้วก็ จริงๆอาหารอะไรก็ไม่ควรกินกลางคืนก่อนนอนไหมล่ะมัน
ทุกอย่าง
เอาเหรอ
ก็ท้องอืดทั้งนั้นแหละพี่อย่า
ค่ะ
อ๋อ
โทษผัก
โทษผักนี่ก็เราหาเหตุผลไงว่า
ค่ะ
หยุดบูลลี่ผัก
ถ้าเกิดมันท้องอืดเราจะได้ไม่กินผักร่างกายเราต่อต้านผัก
ลองกินตอนกลางวันนะคะอาจจะช่วยได้ระบายดีขึ้น
ค่ะ แต่พี่ว่าสิ่งเนี้ย สิ่งต่อไปที่น้องพีนจะแนะนำพี่ว่าพี่ตอบกิน
ค่ะ
อะไร
ไม่แน่นะคะลองฟังดูนะคะต้องบอกว่าถ้านึกถึงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะอาจจะนึกถึงของดีของเด็ดหลายอย่างแต่หนึ่งในนั้นนะคะก็คือผลไม้ที่เป็นกล้วยไข่ค่ะซึ่งกล้วยไข่เนี่ยก็สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเช่นเดียวกันนะคะแปรรูปได้มากมายแต่สำหรับวิสาหกิจชุมชนที่กำแพงเพชรค่ะเขาเอานำมาเป็นไส้ของกะหรี่ปั๊บโอ้โหเรียกว่างานนี้ขายดีทีเดียวเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
อืม อืม
มองเผินๆอาจจะดูเหมือนกะหรี่ปั๊บทั่วไป
ครับ
นะคะแต่ถ้าลองชิมแล้วจะติดใจแน่นอนค่ะเพราะว่านี่คือกะหรี่ปั๊บไส้กล้วยไข่ผลไม้ท้องถิ่นขึ้นชื่อของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหนองปลิงตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรแปรรูปเพิ่มมูลค่าขึ้นมาขายโดยคุณประภัยกุลมาลาหนึ่งในสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจแห่งนี้เล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของไอเดียการทำกะหรี่ปั๊บกล้วยไข่ค่ะว่าได้รับความเมตตาและโอกาสจากอาจารย์รุ่งธรรมศรีวัฒนศิลป์คณะ
รอ
คหกรรมศาสตร์จากวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรเข้ามาฝึกสอนในการทำกะหรี่ปั๊บกับตัวเองคุณประภัยจึงนำสูตรที่ได้มาต่อยอดทดลองทำขายในหมู่บ้านก่อนปรากฏว่ามีผลตอบรับดีด้วยรสชาติที่กลมกล่อมและมีความกรอบนอกนุ่มในเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคมากทีเดียวเอาพูดไปก็น้ำลายสอนะคะ
ใช่ครับ น่ากินนะรสมันจะเป็นยังไงเนาะ มันจะเหมือนไส้แบบยังไงอะหวานหวาน
น่าจะหอมน่าจะหอมด้วยเอกลักษณ์ของกลิ่นกล้วยไข่อยู่แล้ว
แต่ว่า แต่เขาทำเหมือนมันไม่ใช่ไส้หวานเหมือนมันทำเหมือนไส้แบบกะหรี่ปั๊บไส้ไก่อะ
มันไส้เค็มใช่ไหม่
ค่ะใช
นะฮะแต่อาจจะมีส่วนผสมเปลี่ยนจากมันใช่ไหมเปลี่ยนจากมันเป็นกล้วยแทน
ดูจากหน้าตา ค่ะใช่ อ๋อปกติเป็นไก่ใส่มันเทศแบบนี้ใช่ไหม
เออ อ่ะมาดูวิธีการทำนะครับคือเขาจะเอากล้วยไข่เนี่ยมาแปรรูปเป็นไส้ของกะหรี่ปั๊บก็จะเอากล้วยไข่มาผสมกับวัตถุดิบอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นไก่มันเทศแครอทน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือเอาไปผัดในกระทะให้เข้ากันครับจากนั้นก็นำไส้ที่ได้ไปใส่ในแป้งที่เตรียมเอาไว้แล้วก็เอาไปทอดในน้ำมันด้วยไฟอ่อนๆครับก็จะได้กะหรี่ปั๊บกล้วยไข่พร้อมไปวางขายแล้วโดยจะขายในราคาชิ้นละ5บาทครับซึ่งจะบรรจุขายเป็นกล่องกล่องละ2ตัวปัจจุบันครับคุณประภัยก็จะนำมาขายทั้งที่ในชุมชนแล้วก็นอกชุมชนปริมาณในการทำต่อวันก็จะขึ้นอยู่กับออเดอร์ที่สั่งเข้ามาแหละครับแต่ละวันสามารถขายได้เนี่ยก็คือ 40-50 กล่องนะรายได้โอเคเลยล่ะครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าเป็นกะหรี่ปั๊บเป็นไส้ไก่แต่ว่ามีส่วนผสมของกล้วยไข่เข้าไปด้วยน่าจะใช้แบบเป็นความหวานจาก
ของกล้วยไข่เข้าไป ทำหวานไปเลยสิ
ค่ะ
ธรรมชาติให้เข้ากันประมาณ
หวานหวาน
ทำเป็นไส้
นั้น
หอมหอม
หวานไปเลยไหมไส้กล้วย
อ๋อนี่พี่ต๊อบเชียร์ให้ทำแบบกล้วยกวนอย่างนี้ไหมยังไม่เคยมีนะกะหรี่ปั๊บไส้กล้วยกวน
ไม่ต้องกวนก็ได้เดี๋ยวมันจะกินยากไหมอ่ะก็เป็นแบบกล้วยผัดแบบหวานๆอ่ะ
อ๋อ อ๋
ค่ะ
เหมือนซอสอะไรอย่างงี้ไหม
อ น่าสนใจน่าสนใจนะคะแล้วขายแค่ชิ้นละ5
อืม
บาทเองคุณผู้ชมคะก็ทำกล้วยไข่มาเพิ่มมูลค่าได้อย่างลงตัวแล้วก็เพิ่มมิติใหม่ในการรับประทานกล้วยไข่ด้วยถ้าไปกำแพงเพชรนะคะก็ต้องลองสักหน่อยหรือถ้าจริงๆของอย่างนี้มันเก็บแล้วมันส่งมาได้นะคะคุณผู้ชมเพื่อส่ง
ค่ะ อืม ขายแบบออเดอร์
ไปที่พิธีกรชายคุณกระต๊อบอันนี้บอกพี่น้ำตาลไงพี่น้ำตาลหนึ่งในบิ๊กแฟนคนดูเรา
บอกใครอ่ะ อ๋อ นึกว่าคุยกับใครอ๋อบอกเผื่อพี่
ค่ะ
บอก
หวังดีเผื่อพี่เหรอ
ใช่หนูหวังดีเผื่อพี่เลย
โถแม่คุณ
แล้วเผื่อพี่จะแบ่งเราบ้าง
เขาไม่แบ่งอยู่แล้ว
ไม่เคยได้กินเลยเวลาใครแฟนๆส่งของมาเนี่ยเสร็จคนอื่นหมดเลย
ใช่เพราะว่าเขามีการเขียนเอาไว้ไง
ว่าไม่
ค่ะ
บอกว่า
ให้คุณต๊อบกินนะครับให้กินผัก
ถูก
เอ้า
ใช่แต่เขาให้คนที่เหลือกินหมดเลยน่ารัก
เออ สงสารตัวเองจัง
ค่ะนะแฟนคลับพี่ตอเขาก็
มาก
อ่ะ
เยอะแต่อันนี้น่าสนใจเพราะว่าเหมือนกับบูรณาการเรื่ององค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยเข้ามาสู่ชุมชนด้วยก็เลยเกิดเป็นงาน handmade ใหม่ๆแบบนี้ค่ะ
ครับครับ อ่า ครับ
ค่ะนะคะเอาทักทายคุณผู้ชมน้องมุกวนิราบอกว่าพี่ยุ้ยใส่ชุดกบอ๋อพูดถึงงานมัสคอตใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ชุดนี้
พี่ต๊อบใส่ชุดไดโนเสาร์พี่พีนใส่ชุดหมีแพนด้าค่ะน่ารักค่ะ
อ่า เหรอ
นะคะคุณประเสริฐศักดิ์บอกว่าสรุปแล้วเนี่ยที่เขายอมขายภาพให้คุณต๊อบเพราะว่าเขารำคาญคุณต๊อบใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจครับแต่ก็ได้ซื้อมาในราคาที่โอเค
อ๋อนึกว่าแบบต่อราคาจังเอาไปเถอะอย่างนี้เนาะ
เออ เออ
พี่หนุ่มอันเมืองเลยบอกว่าชมจากบางบัวทองนนทบุรีรับชมทุกวันเลยครับวันใหม่วาไรตี้ทักทายพิธีกรทั้ง3ท่านน่ารักสดใสทุกท่านเลยครับนะคะเอาขอบคุณด้วยคุณสุวัสด์บอกว่าแค่ฟังก็รู้เลยว่าคุณยุ้ยเสียงดีเสียงหวานขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ อ่า โอ้น่า
นะคะ กินผักสดมื้อเย็นหรือกลางคืนทำให้ท้องอืดนี่คุณเกษมชริบอกไว้
อ่านั่นไงโอเคงั้นแก้ปัญหาโดยการไม่กินเลย
กินตอนเช้า
ไม่กินเลย
เช้ากินได้ หลังจบรายการเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเผื่อเอาไปทำเป็นรู้ทันกันได้ดีกว่าคุณผู้ชมและพี่ต๊อกไปสัมภาษณ์เอง
เหรอ นะฮะ
ค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามตั้งแต่ 8 นาฬิกาเป็นต้นมานะครับวันพรุ่งนี้กลับมาเจอกัน 8 โมงเช้าเหมือนเดิมวันนี้ฝนตกก็ขอให้มันตกแค่ในเวลาที่อยากให้ตกนะ
ค่ะ
ตรงไหนเดือดร้อนยังไงก็สะท้อนมานะครับในช่องทางของไทยพีบีเอสได้เลยวันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งวันที่ดีของทุกท่านลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ